ครับสวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่กับคือช่องดีเจ.อ้วนเมืองดอกบัว Channel ครับ วันนี้มาเดินห้างกันนะครับ
ไม่เอารถเข็นมาเอาน้ำ
วันนี้เรามาเดินห้างกัน
ไม่เอาน้ำ
นะครับเดินห้าง เดินโลตัสนะ <coughs> วันนี้วันพักผ่อนนะครับวันหยุด เราจะมาเดินห้างกันนะ พักผ่อน หาซื้อของ
เดิน
นะครับ
ไม่เอา หิ้วไปด้วย นั่นแหละได้งานตะกร้าตรงนั้นน่ะ
ครับ ลูกสาวกำลังไปเอาตะกร้านะฮะ แล้ววันนี้เป็นวันหยุดนะครับเรามาเดิน โลตัสกันนะครับ พาลูกสาวมาซื้อขนม นะครับ ซื้ออะไรบ้างคะลูก
ดูน้ำหนูดิขวดเล็กอ่ะ
ซื้ออะไรบ้างคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะกัน สาวซื้อขนมนะครับ หยิบเลยค่ะ ดูราคาด้วยนะลูกนะ
ให้น้ำขวดเท่าไหร่
อันนี้เหรอ16 บาท เลมอน มันก็ มันราคาเดียวกันนั่นแหละ
น้ำอะไร น้ำอะไรพ่อ
ฮะ อันนี้ก็คือ
น้ำอะไร
แอบเบ้บิวตี้ดิ้ง
น้ำแร่
น้ำแร่
ฮ่าฮ่าฮ่าน้ำที่นี่
ซื้ออะไรคะ เอาดิลูกหยิบเลย2 แถม 1
2 แถม 1
ค่ะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
2 แถม 1เอาเจียน เรียน
3 อันจ้ะ อีกอันหนึ่ง
รสมะนาวป่ะ
ได้ ราคาเดียวกัน
รสมะนาวเปรี้ยว
จ้ะ ครับวันนี้วันหยุดนะครับ เรามาเดินโลตัสกัน
เฮลลี่ป่ะ
นะครับซื้อสินค้า
อันนี้ ว่าค่ะ
นะฮะ คุณนายได้น้ำ
แล้วยังไงรถเข็น ยังไง ดึงมา
ดึงออกมาลูกคันหนึ่ง โอ้หิ้วใหญ่เลยเอานี่ใส่ ทั้งตะกร้าเลยก็ได้
เจ็ดแหล น้ำส้มแล้วก็น้ำลิ้น
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องน้องใหม่ครับดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel นะครับ
เอาไปเก็บ
ให้พ่อเก็บเหรอ
ใช่
ไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็เก็บเขาเอง ไปซื้อสินค้ากันเดินต่อค่ะเดินต่อ ครับให้ภาพบรรยายนะครับ ภาพบรรยายเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องดีเจอ้วน Channel วันนี้ก็มาเดินซื้อสินค้ากัน ไปดูไอ้นั่นวิตามินซีไป ดูวิตามินซีไป
เอาไหมเนี่ย
ฮะ
หนู เอาไหมลูก
เอาขนมไหม
ไม่เอาเหรอ
วิตามินซีให้พ่อด้วย
ไปเดิน
วันนี้วันหยุดพรุ่งนี้เราก็ทำงานนะครับ มาสดน้ำผึ้งอีกแล้ว ยังไม่หมดเลย
เตาเหล เอาสตอเหลหรือมี
น้ำผึ้ง
เอาเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา จะเอาไปทำไม มาลูกไหม พอละขนมก็มี เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ซื้อพัดลม ครับ มาซื้อขนมกันนะครับ <coughs> ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ให้กำลังใจกัน ช่องดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel
อยู่ไหนพ่อ
นี่ไง149 บาท
เหลือแพ็คเดียวเอาไว้
มันรสอะไรอ่ะ
รสส้ม
มันอร่อยไหม
ไม่รู้
คือเราซื้อไปวันนั้นรสมะนาวรสมะนาวไม่มีเหรอ
ก็รสนี้แหละ
ไม่รสมะนาวไม่มีเหรอ
เขาเอาไปหมดแล้วนี่ไงรสเลย
อันนี้มัน วิตามิน วูดดี้ซีล็อกนี่ไม่ใช่
เดินหาดิ
รสมะนาวมันไม่มีหรอมันมีอยู่แพ็คเดียวมันขายดีอ่ะ เราทานแล้วมันก็ขายดี ไหนครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณ
อยากได้อันนี้
ท่านผู้ชม ไปปิดคลิปให้พ่อหน่อยลูก
ฮะ
ปิดคลิปให้พ่อหน่อย
บ๊ายบาย
ไม่ ฝากช่องด้วย
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
ช่องดีเจอ้วน Channel
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องดีเจอ้วน Channel ครับ ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจครับ เข้ามาดูให้กำลังใจและก็ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ